สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในช่องของ The Geek Bear อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Feeding Frenzy ภาค สอง กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วเลย ปลาเรา part ที่แล้วเราเป็นปลาตัวสีเขียวๆ เป็นปลาน้ำลึกนะครับ แต่ part นี้เราจะเป็นปลาทูน่า มาลองเล่นกันเลยนะครับ อื้อหือ map อย่างเขียวเขียวชอุ่ม เขาบอกให้เรากินปลาหมึก ใช่ไหมตัวสีแดง
Feeding frenzy.
โอเคครับ ได้สกูโบนัสอู้เอออ๋อ มันมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยครับ
Oh no!
ถ้าเราโดนปลาหมึกพ่นหมึก สีดำๆออกมาเนี่ยครับ เราจะมองไม่เห็น
Nope.
แต่มันจะเป็นแบบปลาเรามันจะเขยื้อนซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับอยู่กับที่อืมชอบนะ ผมชอบเอฟเฟกต์ภาคนี้นะ คือภาคสองคือมันทำมาดีมากอะ
Feeding frenzy.
ต้องลองไปเล่นดูครับ
Double frenzy.
เกมคือแบบ เออ ดีจริงอะไม่ได้อวยนะ ภาพแรกกราฟิกจะยังไม่เท่าไหร่ แต่พอภาคสองมา ดีไซน์กราฟิกและแบบรูปแบบการเล่นน่ะ รูปแบบการเล่นยังน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัพมีอะไรอัปเกรดมากมาย
Feeding frenzy.
แต่พวกกราฟิกและลูกเล่นมันมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ต้องลอง ลองยังไงก็ต้องลองไปดูเล่น ทุยพูดไม่ถูกเลย ยังไงก็ต้องลองไปเล่นดูนะครับ ไม่น่าโม้เลย โดนกิน โอเคครับ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ มาติคาด้ามาเหรอ ไม่ทัน ได้แล้ว อ้าว โดนครับ โดน อ้า โดนแย่ง จาดนั่งกิน ให้มันเคลียร์ด่านให้ ให้มันเคลียร์ปลามันไม่กินด้วยอ่ะ มันไม่กินด้วยอ่ะ
Nope.
โอ้โหชีวิตผมลดรัวๆเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Oh no!
Feeding frenzy.
เนี่ยทำไมชีวิตมันเหลือสอง หาย หายไปไหนวะ
Feeding frenzy.
โอเคครับ อืม
Double frenzy.
อื ม อืม วน วน ไม่ได้ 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 อ้าว ไปเฉย
Double frenzy.
อืม วน อืม วน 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 เรียบร้อย อ่า อย่ามาแย่ง เรียบร้อยครับ ได้แล้วโอเค มาต่อกัน ชิปเปอร์ คืออะไรกันนะ
Oh no!
อืม อะไรไม่รู้เลยครับ เห็นบอกให้หลีกเลี่ยง
Nope.
เสียง ทำไมเสียงเพลงมันลุ้นระทึกอย่างนี้เนี่ย อ้า โดนพ่นแบบงงๆ อ๋อ มีทุ่นระเบิดมา
Feeding frenzy. Double frenzy.
เฮ้ย โอ้โห เข้าปากเฉยเลยครับ แบบอะไรกัน
Feeding frenzy. Feeding frenzy.
ปลาตัวใหญ่ค่อนข้างเยอะครับ ต้องกินเห็ดเพื่อเลี่ยงมันก่อน
Feeding frenzy. Double frenzy.
มันบังคับยากอะเวลามันโดนหมึกพ่นควันใส่ครับ
Double frenzy.
โอเค ถ้าไม่เก็บเมื่อกี้น่าจะไม่รอด
Nope.
Triple frenzy. Super frenzy.
โอเคครับ เป็นปลาขนาดกลางแล้วครับ น่าจะพอต่ออายุไปได้หน่อย
Mega frenzy.
เฮ้ย ออกมา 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 บาซิเล็กมาครับ บาซิเล็กมา หืม คือแบบสองข้างอ่ะ ผมน่าจะบู๊ไปอีกทางไปเลยเนาะ โห ชีวิตเหลือหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ ต้องเล่นแบบ safe ๆแล้วอ่ะ
Feeding frenzy.
Oh no!
ชีวิตมันหายไปไหนหมดกันนะ
Double frenzy. Triple frenzy.
โว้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 
Triple frenzy. Triple frenzy.
น่าจะไม่ต้องห่วงนะครับ มีแค
Super frenzy.
่ ต้องระแวงคือ ทุ่นระเบิด
Mega frenzy.
โอ้โห ไม่น่าเลยอ่ะ คือแบบ ทุบระเบิดเนาะ มีต่อได้อีกสองครั้ง อ่ะ ต่อ เออ ไปครับ ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วครับ ตายเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
Feeding frenzy. Double frenzy.
โอเคครับ ผ่าน โอเค
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Triple frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy.
บอกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าเก็บ เก็บไอ้ฟูลี่เมื่อกี้ครับ แต่หากหน้าจอเราไม่มีปลาตัวที่เล็กกว่าเราอ่ะ มันจะทำอะไรไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบโมฆะไปเลย เรียกว่าไม่น่าช่วยอะไรเยอะนะ แต่มันก็มีประโยชน์นะ
Mega frenzy.
ผมให้มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ ทำไมโดนกินบ่อยจังวะ
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy.
เฮ้ยหนีหนีหนี
Mega frenzy.
อยากกินปลาตัวบนนะ แต่มันต้องคอยหลบไอ้ปลาเขียวๆนี่ด้วยอ่ะ
Mega frenzy.
ผมไม่กล้าเสี่ยงเลยอ่ะ เพราะเราต่อชีวิตมารอบนึงแล้วครับ คือแบบต่อชีวิตได้อีกแค่รอบเดียวเท่านั้นอ่ะ
Mega frenzy.
คือยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลย โอเคครับ ผ่าน โอเค ด่านที่ห้านะครับ ด่านโบนัส โอ้โห กินติดติดตัว
Feeding frenzy.
กินทันไหมเนี่ย
Double frenzy. Triple frenzy.
โอ้โห มีทุ่นระเบิดด้วย
Super frenzy. Mega frenzy.
โอ้โห เกือบ เกือบไปแล้ว
Nope.
โอเคครับ อีกประมาณยี่สิบตัว
Mega frenzy.
โอเคครับ อีกหนึ่งตัว หาก่อน โอเค อยู่ข้างบน จบแบบสวยงามครับ ไม่ตาย และได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ปลา เขาเรียกว่าอะไรอะ ปลาเป็นพิษนะครับ ก็พยายามเลี่ยงๆนะ มาแล้ว มาแล้ว
Feeding frenzy.
โอ้โห รู้สึกว่ามันจะนานกว่าเดิมด้วย
Oh no!
Feeding frenzy.
ค่อนข้างไม่ work อย่างแรงครับ นั่นไง
Feeding frenzy. Double frenzy.
โอเคครับ
Triple frenzy.
ทำไมปลาบอดกินมันรู้สึกว่ามัน
Super frenzy.
มัน มันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยอะ น่ะ คือปลาบอดกินแล้วคือมันพ่นออกได้เลยอะ พอเรากินแบบ โอ้โห โคตรไม่ยุติธรรม
Feeding frenzy. Double frenzy. Double frenzy. Triple frenzy.
บางทีเราก็เหลือน้อยเหลือเกิน
Super frenzy. Mega frenzy.
หลบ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 ก่อน นั่นไง โอเคครับ ปลาร้านสุดท้ายแล้ว
Super frenzy. Mega frenzy.
จะไปให้มันกินทำไมอ่ะ
Feeding frenzy. Double frenzy.
โอเคครับ ผ่าน โหด่าน มาอย่างนี้แมปค่อนข้างกว้าง
Feeding frenzy. Double frenzy.
วิมีตาตันอย่างนี้ มีระเบิดแน่ๆ
Oh no!
Double frenzy.
โอเคครับ ได้ผลได้ผลได้ผล กลัวเมาพังจังเลย
Feeding frenzy.
ปลามันแบบว่ายยังไงของมันวะเนี่ย ปลาพิษเนี่ย เฮ้ยหนึ่งอัพ โอเคครับ เรียบร้อย
Nope.
Feeding frenzy.
โอเค ตัวเล็กไปเถอะ พวกเอง ไข่มุกดำ
Nope.
โห นานๆจะได้ไข่มุกดำทีนะ ไม่ค่อยได้บ่อย มันหายาก
Double frenzy.
Huh?
Triple frenzy.
โอเค อย่าตายนะ เฮ้ย อย่าตายนะ กราบ โอเคครับ ได้ชีวิตเพิ่มอีกแล้วครับ
Triple frenzy.
โอเคครับ ผ่านแล้ว นางเงือก นางเงือกอยู่ไหน โอเคครับ นางเงือกอยู่ทางขวา
Triple frenzy.
โห เล่นมาตั้งนาน เพิ่งจะได้นางเงือก
Super frenzy.
โอเค มาเล่นต่อกันเลยนะครับ เอาละด่านที่ยี่สิบแปดครับ อืม อืม โอ้โห ให้ฝึกจริงนะ โอเค เอ้ย หาหนีเฉยเลย
何？
อ๋อ เก็บชิวแล้วมันจะมีปลาเล็กๆอยู่ข้างๆนะครับ เหมือนกับเป็นปลาอะไรอะ ตัวตายแทนนะครับ โอเค โอเค อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ เรียบร้อย
Nope.
อุ้ย เก็บได้กี่อันเนี่ย ที่ของผมคือจะวิ่งวนๆนะครับ ก็คือว่ายวนๆตัวมัน เวลามันหันปุ๊บ เราจะได้กินทันนะครับ
Nope.
วนๆ วนๆ พอหันปุ๊บ เราจะหันไปควบ เอาไปควบเล็งให้แม่นๆหน่อยนะครับ โอเค ผ่านอย่างสวยงามครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกี้ผมไม่มั่นใจนะว่าชิวอ่ะ มันเก็บได้ทั้งหมดกี่อันกันแน่นะครับ เพราะผมเก็บไปสองแล้วอ่ะ มันรู้สึกมันจะเก็บได้อีกอ่ะ
Feeding frenzy.
อ๋อ
Feeding frenzy.
ค่อนข้างมีประโยชน์นะ ไว้ล่อปลาตัวใหญ่ๆ
Double frenzy. Triple frenzy.
ค่อนข้างมีประโยชน์ครับ เรียกว่ามีประโยชน์เลยดีกว่า มันจะย่อเลาะอ่า ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
Feeding frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
ต้องค่อยๆเล่นเลยครับเนี่ย โอเค เบ็ดมีประโยชน์จริงครับ ล่อปลาตัวใหญ่ให้ออกจากหน้าจอครับ เราจะได้กินปลาตัวเล็กครับ เพราะปลาตัวเล็กกว่าเรารู้สึกว่ามันจะไม่มีผลนะ เอาแล้วงานเข้า โอเค
Double frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
โอเค หนึ่งอัพ มาพอดีเล
Triple frenzy.
ย
Super frenzy.
เอาไปโดนมันกินทำไมเนี่ย เฮ้ย นั่นไง เอ้ย
Feeding frenzy. Double frenzy.
แมปค่อนข้าง ปลาชุกชุมมากเลยอะ
Triple frenzy.
ต้องเล่นแบบเซฟๆแล้วกันครับ
Triple frenzy.
ค่อยๆไป อืม เกือบแล้วครับเมื่อกี้ไปแย่ง ไปแย่งมา อืม ปลาฉลามตัวนี้ดีนะครับ มันไม่หันหลังกลับไง มันค่อนข้าง โอเคอยู่ ถ้าเจอปลาตลาดให้มันหันหลังกลับด้วยนะเจ๊อะไรอ่ะ โอเค ปลาได้รับการอัปเกรดแล้ว นี่ก็อัดนานแล้วด้วย งั้นขอตัดจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Nope. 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 Nope.